สวัสดีครับ มาลองเสียง CD Marantz นะครับ เป็นรุ่น CD 5001 นะครับ ตอนนี้ลองแผ่น Super Audio CD นะครับผมนี่นะฮะอ่านดูนะครับ อ่านทั้งแผ่นแท้แผ่น write แล้วก็ Super Audio CD นะครับ MP3 ไม่อ่านนะครับผม สภาพสวยมากนะฮะ แล้วก็ integrate ที่ใช้เป็น PT Audio ครับ รุ่น Nova นะครับนี่ครับลดเสียงเพิ่มเสียงนะฮะ ลำโพงที่ใช้ลองเป็น B&W ครับ 707S2 คู่นี้นะฮะนี่นะครับ ขออนุญาตฝากร้านนี้นะครับ LINE Facebook นะครับ ช่องทางการติดต่อนะครับ ร้านเปิด9โมงครึ่งปิด5โมงเย็นร้านอยู่ทุกวันศุกร์นะครับผมนี่นะฮะ แล้วก็ตอนนี้ผมลองอนาล็อกนะครับ แล้วก็ลอง มี digital out นะครับ มี coax กับ optical ด้วยนะครับ มีผมลอง coax 1นะฮะ แล้วก็ optic 1นะฮะ นี่นะครับ อันนี้ก็อนาล็อกครับนี่นะฮะ อันนี้ก็จะเป็นรีโมทของเขานะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตลองแผ่น เดี๋ยวลองเป็นแผ่นแท้เนาะ แผ่นแท้นะครับนี่นะฮะ เดี๋ยวลองเป็นแผ่นแท้ นี่นะครับ แผ่นแท้นะฮะ กดปุ่มนะครับ นี่นะฮะ โดยรวมแล้วแผ่นอ่านไวมากนะฮะนี่นะฮะ อันนี้แผ่นแท้นะครับ เดี๋ยวลองแผ่นก๊อปนะฮะแผ่นก๊อปอันนี้มี dimmer ได้ด้วยนะครับ พักหน้าจอนะฮะ นี่นะครับ เดี๋ยวลองแบบรวดเร็วนะฮะ ต่อไปเป็นแผ่น write นะครับ นี่นะฮะ กด play ที่รีโมทนะครับ อ่านทุกแผ่นนะฮะ แล้วอ่านเร็วด้วยนี่นะฮะอ่านเร็วนะฮะเดี๋ยวผมให้ดูด้านหลังนะครับ นี่ครับหลังสวยมากครับ นะอันนี้นะครับที่ผมลองนะ coax กับ optic นะฮะนี่ครับมาเปลี่ยนโหมดที่ coax นะฮะ ก็ optic นะครับดิจิตอลใช้งานได้ปกตินะครับ อันนี้ก็อนาล็อกนะฮะครับ โอเคครับผมสวยมากๆเสียงดีมากๆครับ อ่านทุกแผ่นครับ